สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ มิตซูบิชิ สตาด้านะคะ เครื่อง สองพันห้า ปี สองพัน นะคะ เป็น power เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ สองพันห้า ดีเซล power ค่ะ ปี สองพัน ใครหาใช้งานนะคะ กระบะแคปนะคะ นี่คันนี้โหลดเตี้ยนิดนึง รถสวยมีทรงนะคะ สีภายนอกรอบคัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยังเงาสวยนะคะ นี่ให้ดูรอบคันนะคะ อืม เหลี่ยมเดิมๆนะคะ เงาสวย รถไม่ช้ำนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้ไมล์แสนเก้าเอง ไฟเดิมนะคะ นี่กระบะ ลอนสวย เดิม นี่กาว เดิม ท้ายสวยเลยนะคะ ฝาท้ายเดิมสวย นี่ลอนกระบะสวยใสๆ แบบนี้เลย อ่า นี่ เหลี่ยมเดิมไฟ โดยรวมประมาณนี้นะคะ นี่โหลดเตี้ยนิดนึงนะคะ วัยรุ่นนะคะ สอบถามได้นะคะ หาไปใช้งานขับหล่อๆนะคะ รถเครื่องดีนะคะ ไม่ไอไม่ควันนะคะ ไม่พ่นนะคะ ความร้อนปกติ เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย จะเป็นกระจกมือหมุนนะคะ อ่า นี่ ประตู เดิมเดิมสวย แผงประตูไม่ช้ำนะคะ นี่ตรงนี้ ส่วนมากตรงนี้มันจะเหลืองช้ำนะคะ นี่สภาพยังโอเคเลย นี่เหลี่ยมเดิมสครับเพจอยู่ครบนะคะ คมสะอาด อ่า นี่คอนโซล สะอาดเรียบร้อยนะคะ ไม่มีแตกหักนะคะ เครื่องเสียง มีฟัง แอร์เย็น ไฟเพดานติดนะคะ เครื่องเสียงติดครบนะคะ อ่า นี่ ดังนะคะ ลำโพงดังแน่นๆเลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นนะคะ นี่ภายใน อันนี้มาดูประตูฝั่งนี้ค่ะ นี่เหลี่ยมเดิมสวย ไม่ช้ำนะคะนี่แผงประตูสวยกระจกมือหมุนนะคะ นี่ตะครับเพจพรมสะอาดเรียบร้อยนะคะ นี่เหลี่ยม สวยเดิมคอนโซล สวยนี่ไม่ แสนเก้านะคะ วัดรอบขึ้นปกติความเร็วขึ้นปกตินะคะ ความร้อนปกติ เกจน้ำมันขึ้นครบ ระบบไฟขึ้นครบนะคะ นี่ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง เกียร์ธรรมดาเบรกมือกลางนะคะ เบาะหนัง มีริ้วรอยบ้างนะคะ พวงมาลัย power นะคะ นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ สตาร์ท นี่ รอบนิ่งๆ ทีเดียวติดนะคะ อ่า น้ำนิ่งปกตินะคะ อ่า เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่เลยนะคะ น้ำมันไม่มีกระเด็นนะคะ นี่ ไอ ไม้วัดไอแทบไม่มีเลยนะคะ น้ำมันไม่มีพ่นนะคะ เครื่องดีไม่มีไอไม่มีพ่นค่ะ เสียงเครื่องนิ่มเดินเรียบนะคะ ไม่เคกนะคะ รถเสียงเพราะนะคะ อันนี้ หน้าตาก็เดิมๆนะคะ แอร์เย็นปกติ ระบบไฟ ความร้อนปกติทางไกลได้นะคะ ปิด ใครสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ โดยรวมนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีก็มีริ้วรอยบ้างนะคะ นี่จะมีพวกนี้มาก นี่ นี่ตำหนิมีตรงนี้ มีบ้างนะคะ แต่เครื่องนี่เงียบมากนะคะ เดินเงียบมากนี่ติดเครื่องอยู่นะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ มิตซูสตาด้านะคะ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล พาวเวอร์นะคะ พร้อมใช้นะคะ เอาไปขับนะคะ เราต่อภาษีให้ปี หกแปด เลย เล่มเอกสารครบนะคะ โอนลอยนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะคะ มีมัดจำค่าส่งให้เรานิดหนึ่งนะคะ เราขายจริงส่งจริงนะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกห้า เก้าสามเจ็ด เก้าแปดเก้าสาม นะคะ นี่ได้รถ พร้อมใช้แบบนี้นะคะ ไปใช้งานนะคะ บรรทุกหรือขับหล่อๆเข้าตลาดเข้าสวนอะไรนะคะ สะดวกแน่นอนจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ